สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสู้คู่สุขคนจ้ามื้อนี้ก็มาอีกแล้วมาอีกแล้วอีอันนี้มันมาอีกแล้วมาเก็บผักกูดพี่น้องเออบ่มีหยังมีแต่เก็บแต่ผักกูดนี่ละเออมันพาเก็บแต่ผักกูด มื้อนี้สายพันธุ์น้อยพี่น้องสายพันธุ์ไอ้ก้านน้อยๆนี่ให้เบิ่งนี่ สายพันธุ์ก้านน้อยๆเนี่ยมันออกข้างทางเต็มเลยพี่น้องเอ้ย เออมันเพิ่งออกมันออกลาหมู่สายพันธุ์นี่ฮะอืมไปนี่สิพาเก็บนี่พาเบิ่งก่อน พาเบิ่งซะก่อน เห็นบ่ขึ้นเต็มเลย อันนี้จะเป็นสายพันธุ์เล็กๆก้านเล็กๆเนาะแกงผัดอร่อยสายพันธุ์เล็กก็ผัดอร่อยไปอีกแบบนึงจ้ะพี่น้องจ๋า เก็บไปคู่งวดคู่งวดที่คลิปที่ผ่านๆมาน่ะ เอาไปขายเข้าเจ้าแน่เออเอาไปหมู่คนไทยแน่แบ่งผู้นั้นผู้นี้เมื่อเจ้าของเอาไว้กินนิดเดียวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวงวดนี้เราสิมาเก็บไปกินบาทนี่ฮะเออไปเก็บนำกันอย่าเว้าหลายเนาะ พุ่นน่ะมันละงามแท้ๆ เออก้านน้อยๆพัดแซ่บพี่น้องมันหักรวบยากแท้ๆเนี่ย เออมันใหญ่พอเสมอกันฝนมันตกเนี่ยมันเลยบ่ได้ขึ้นมาเนี่ยนะพี่น้องเฮ็ดแต่งานหลาย พัดนั่นนี่หรือเปล่าพัดแซ่บ เออ มันฝนตกจับยากพี่น้องมันแฉะ มันเฉอะแฉะ โอ้ย น้อยหลายก็หักยากยากข่อยถนัดหักแต่อันก้านใหญ่ๆอะนะ โอ้ยพุ่นขึ้นเต็มอยู่ โอ้ มาเก็บไว้กินเองได้บัดเนี่ยอืม เก็บเอาไว้กินเองงวดนี้ ที่ผ่านๆมาให้เขาเบิด อืม ขายพร้อมนี่แล้ว มากินอันพันน้อยๆสิพี่น้อง เออมันหวบกอมาได้ไหม อันหวบกอได้กับผัดเท่าเบิดนี่แล้ว ฝนตกใส่มันเลยอยากแฉะไหมพี่น้อง เออตก เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วฝนก็ได้ก็เลยไม่ได้ขึ้นมา เก็บบ่ค่อยคักว่ะมันไอ แฉะพี่น้องเอ้ยแฉะคัก ฝนตกแล้วมันเฉอะมันแฉะเนาะ มาเลือกเอาที่งามๆมัน เอออะไรเขารวบกอได้เขาก็สิรวบเบิ่งนะพี่น้อง เออ โอ้ย ฝนตกเลย เป็นลึกลื่นเลยพี่น้องเอ้ยเออ มันหักยากพร้อมลื่น เห็นไหมมันจะเป็นลึกลื่นสิ เออเก็บยากยาก เลือกเอาสีใหญ่เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ มันเฉอะมันแฉะ กำหวบนะ กำยาก ยาวหมดแล้วนี่ก็ได้ พออันโหดได้พันยาวอยากเท่าเลยพี่น้อง ทีแล้วเห็นแต่งานหลายพักกับ เฒ่าปะหัวเนาะ เออลึกเลื่อนไหมพี่น้องอยากอยากฮักยากอันน้อยๆเดี๋ยวนี้ เออมันพัดแชกนี่แล้ว โอ้ยหลาย หลายคักพี่น้องเลยคุณนะ พันเล็กๆก้านเล็กๆ เออ เอาไว้พัด เก็บยาก เก็บยากค่ะพี่น้องอันน้อยๆนะนี่ฮะ เออ เลือกเอานะพี่น้อง เลือกเอาสีใหญ่ๆนะ โอ้ โอ้ย โอ้ นักยากมันลื่นถุงมือพี่น้องมันเปียก มันเปียกมันลึกลื่นลึกลื่นนี่แม่ อืม จากรวบก่อมันรวบยากพี่น้อง รวบยาก โอ้ เป็นใบละ นี่บ่ขอบละ มันลึกลื่น พัดแทบแทบได้ก่อนน้อยๆนั่นนี่ เออ ลายอยู่ ไปไปเลือกเอากอใหญ่มันบัดนี้ เข้าปะเขาเบิด <laughs> เอาฟังเสียงบรรยากาศน้ำตก บรรยากาศ ตรงบกกูดเฮาเฒ่าเบิดแล้วพี่น้องเขาก็สิเลือกเอาย้อนเอาวันนั้นเนาะ โดนน้ำฝนแล้วเก็บยากยาก เอาไปกิน โอ้ลื่นพี่น้องเอ้ยหักยาก สกปรกเด้เวลาเอฝนตกมาใส่แล้วเก็บยากพี่น้องเอ้ย มันเก็บยากพี่น้องมันใหญ่มันเถ่าปะก็มีอันมันก้านน้อยๆก็มีนี่เห็นบ่น่าเก็บยากฝนมันตกใส่เออหักที่เลือกเอาเนาะพี่น้องเลือกเอามือนี้เฮา เลือกเอาเลือกเอา เออ เห็นบ่ มันลึกลื่น มันเปียก เออ นั่นเฮ็ดแต่งานนี่แหละบ่ได้ขึ้นมา เผาปะหัวเขาบ่เลว เก็บบ่ได้เลวบ่เนี่ย เออมาย้อนเอา ย้อนเอาเนาะพี่น้อง ย้อนเอาพอได้เก็บได้ก็เก็บโอ้ขยันหัวก็ปลากระเทียมนู่น โอ้ก้าวขาบอกโอ้ลื่นลื่นลื่น ตกลงไปนี่สิละนาง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เข้าแล้วพี่น้องเอ้ย เออ เอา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 ตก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  เปียกเก็บยาก กูสิเบิดฤดูกาลมันเด้พี่น้องเอ้ย สิบ่ได้เก็บให้เบิ่งได้เด้นี่จักหน่อยเนี่ย นี่เด้ โอ้ลื่นลื่นลื่น <laughs> ฝนมันตกแล้วลื่นแท้พี่น้องคอยปีนเขาบ่ได้พอพาไปเก็บอีกป่านึงก็ได้ เออ ลื่นมันอันตรายถ้าปีนก็ได้เนาะ โอ้พี่น้องเก็บยากอยู่เด้อฝนตกนี่ได้คำนี้แล้วแล้วเฮาก็ได้ที่พ่อแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย อู้ ลื่นคัก มันลื่นฝนตก โอ้ โอ้โอ้โอ้ตกน้ำตกน้ำ <laughs> คอยสิตกน้ำอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ฮะ ซอยคอยฮักเนี่ย เออ มันฝนมันตกนะพี่น้องฝนตกแล้วมันลื่นเออพันธุ์นี่มันเป็นพันธุ์ก้านน้อยเด้อผักกูดสายพันธุ์นี่ก้านเล็ก เออลื่นลื่นลื่นเขาอยากก็ตกน้ำมันรวบตรงกอไม่ได้อะ สายพันธุ์ก้านเล็ก ไปนั่งขับมันขึ้น อยู่อยู่ริมน้ำแนวคนเก็บบ่ได้พี่น้องเอ้ย เออ มันกำลังขึ้น มาเก็บยากพี่น้อง เปียก ยืดยืดอาบน้ำ ทุรักทุเรด้วยคลิปนี้ คลิปนี้ทุรักทุเร เพราะน้ำมันเยอะ ตรงนู้นน่ะเต็มเลยเห็นไหม เออ พวกเอาไปเถิงพี่น้อง ไปข้ามไปทางพุ่นเฮาข้ามไปพุ่นเนาะ ค่อยต้องค่อยย่างข้ามน้ำค่อยย่างค่อยลื่นพี่น้องเลย ย่างหาทางข้ามได้ข้ามไม่ได้นะเพื่อนๆเราข้ามข้ามไปไม่ได้ แล้วลงไปดูข้างล่างกันสักหน่อยเนาะ เราข้ามไม่ได้น้ำมันลึกวันนี้ นี่มาเอาตรงแถวรอยหักเก่าเราเห็นไหมรอยหักเก่า นี่นะมันแตกเนี่ยที่เรารวบกอเออ เขาจะมาเลือกเอาใหญ่ๆนะพี่น้อง นี่เห็นไหมมันก็แตกนี่เห็นไหมเนี่ยมันมันบ่ดับแนวเห็นบ่ข้างในทื่น เออ นี่พี่น้องเขาบอก ต้นอันเนี้ย เป็นต้นผักชีนะ เออเขาเรียกผักชีฝรั่งอีกสายพันธุ์หนึ่ง เขาบอกกินได้แต่มีขนเดี๋ยวเขาจะลกให้เบิ่ง มีขนเขาว่าเห็นบ่ขนมันนะ เออ เออก้านเพิ่นก็สิเป็นลายๆสิเออ ลักษณะที่กินได้ผักชี หอมเลยพี่น้องหอมหอมอืม หอมคัก โอ้กรอบค่ะ ห้อยหักเก่าเห็นมันเขาบ่ได้ว่าเอามันสิแตก นี่ดิ นี่ลวกได้ทั้งกอ เขาก็สิพ่อแล้วพี่น้องคุณข้างล่างเขาบ่ได้หักมัน เผาปะหมดแล้วพี่น้องเออพักก็ได้คุณนะ เออ อันนี้รุ่นสายพันธุ์เล็กเด้ออันนี้สายพันธุ์เล็กๆเผาปะหัวแล้วบ่ได้เก็บแล้วพี่น้องเออเขาก็ได้ตะกร้านึงแล้วล่ะ ข่อยก็สิพอแล้ว ถ้าเจ้าโซเวเบิ่งนี่ละเอออันนี้สายพันธุ์กอเล็กเนาะ โอเคจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกการติชมด้วยจ้ะขอทุกท่านอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้ะ หรือกด subscribe กดกระดิ่งนะจ้ะพี่น้อง ติ้ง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 ให้นี่ละมนนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะจ้ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าพี่น้องจ้า